วิธีเอือบหอยนะคะ แล้วก็ทำหอย
นี่ก็คือตะไคร้ใบหูใส่นะคะ
ใครไม่เคยกินลอง
ทำกินดูนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
ค่ะ หอยเชอรี่
นะคะ มีสมุนไพร วิธีทำทำง่ายๆนะคะเนี่ย เวลาเราปิ้งมันก็จะไม่เหนียวนะคะ ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดขึ้นแบบ อื้อหือ ใครยังไม่เคยกินลองทำกินดูนะคะ เดี๋ยวจะติดใจความอร่อยนะคะ อันนี้คือรอเสร็จแล้วก็จะไปเสียบไม้นะคะ